ยังก็จะมีซากอิฐอยู่เล็กน้อยครับ แต่คือที่จริงแล้วคืออยู่ด้านล่างนะ เขาถมดินขึ้นมาเยอะเลย ตอนสมัยน้ำท่วมนี่คือเอาของมากองไว้บนนี้เลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube FaithThaiStory ทุกท่าน วันนี้ผมจะขอนำทุกท่านเดินทางไปยังโคกเนินวัดร้างนามว่า วัดสีฟัน แม้ว่าจะเป็นเพียงพื้นที่ว่างเปล่าในปัจจุบัน แต่ยังพบเห็นซากโบราณสถาน จากเศษอิฐกระจัดกระจาย และยังปรากฏชื่อในพงศาวดารที่กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งสำคัญ ในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา คือเหตุการณ์กบฏธรรมเถียร เป็นการช่วงชิงอำนาจในรัชสมัยสมเด็จพระเพทราชา คลิปก่อนนี้เมื่อหลายปีก่อน ผมเคยเดินทางไปหาวัดสีฟัน แต่ได้ไปชี้พิกัดผิดตำแหน่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน จึงได้มีโอกาสเดินทางไปหาตำแหน่งที่ถูกต้องจากแผนที่ ซึ่งคลิปนี้จะพาทุกท่านไปยังสถานที่ที่ถูกต้องต่อไปครับ เหตุการณ์กบฏธรรมเถียรเกิดขึ้นภายหลังสิ้นรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยผู้นำการกบฏก็คือธรรมเถียร ซึ่งเป็นข้าหลวงเดิมของเจ้าฟ้าอภัยทศ ที่เป็นพระราชอนุชาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่น่าจะมีความชอบธรรมในการขึ้นครองราชย์ต่อไป แต่ได้ถูกพระเพทราชาสำเร็จโทษ ทำให้ธรรมเถียรเกิดความเคียดแค้นต่อพระเพทราชา เป็นเหตุในการก่อกบฏในเวลาต่อมา เรื่องราวเหตุการณ์กบฏครั้งนี้มีการวางแผนเล่ห์กลอุบายมากมาย โดยเฉพาะการวางแผนว่าเจ้าฟ้าอภัยทศยังไม่สิ้นพระชน และฝ่ายธรรมเถียรได้แสร้งปลอมตนเองเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศเพื่อรวมกลุ่มกำลังให้มากที่สุดในการก่อกบฏ แต่สุดท้ายแล้วการก่อกบฏครั้งนั้นก็ไม่สำเร็จ โดยมีบันทึกในพงศาวดารระบุว่า ธรรมเถียรถูกจับที่สวนดอกไม้วัดสีฟัน และได้ถูกประหารชีวิตไปในที่สุด นี่คือเรื่องราวพอสังเขปในเหตุการณ์กบฏตามบันทึกในเอกสาร และปรากฏชื่อวัดสีฟันในการบันทึกอีกด้วย ตำแหน่งวัดสีฟันจากแผนที่กรมศิลปากรที่ปรับปรุงมาจากแผนที่พระยาโบราณราชธานินทร์ จะอยู่ด้านทิศเหนือนอกเกาะเมืองอยุธยา ก่อนถึงพระเนียดคล้องช้างเล็กน้อย สภาพปัจจุบันเป็นโคกดินสูงจากการถมบนพื้นที่ที่ว่างเปล่า เพราะกรมศิลปากรได้ระงับการใช้ประโยชน์เนื่องด้วยเป็นเขตของโบราณสถานในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา แม้จะไม่หลงเหลือซากใดๆให้เห็น แต่ได้ปรากฏให้เห็นเศษอิฐ เศษกระเบื้องแตกหักกระจัดกระจายบนพื้นที่ เป็นการยืนยันได้ว่าสถานที่ตรงนี้เคยเป็นวัดในสมัยอยุธยาตามบันทึกในพงศาวดารมาก่อน เรียนเชิญรับชมบรรยากาศในปัจจุบันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะเดินทางตามรอยอารยธรรมโบราณเหมือนเดิมนะครับ สมัยอยุธยานะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พอดีว่า ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับวัดสีฟันไว้ก่อนนะ ก่อนหน้านี้ก็ประมาณปีสองปี ปรากฏว่ามาสอบถามคนที่เดินวัดร้างด้วยกันเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ผิดนะครับวัดสีฟันนะซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับ กบฏธรรมเถียรนะในสมัยอยุธยา วันนี้ก็เลยจะไปวัดสีฟันตามตำแหน่งที่น่าจะเป็นความจริงมากกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบ ต้นไม้ขึ้นคลุมเยอะเลยนะ ครับเข้ามาด้านในแล้วนะครับในซอยนี้นะ ก็มาคุยกับชาวบ้านแถวนี้นะครับนะพี่ที่ยืนถอดเสื้ออยู่นะครับก็บอกว่าตรงเนี้ยคือวัดสีฟันนะ ที่เกี่ยวข้องกับ กบฏเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาครับกบฏธรรมเถียรนะ ซึ่งเป็นที่สูงๆตรงนี้นะเป็นดินถมขึ้นมานะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยจะอยู่ระดับต่ำกับถนนตรงนี้เลยนะครับแต่นี้มีการถมขึ้นมา ทีนี้ทางกรมศิลป์เนี่ยไม่ได้ให้ก่อสร้างอะไรบนที่ตรงนี้ครับ ก็เลยจะเป็นที่ว่างๆแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ธรรมดานะครับปลูกพืชผักสวนครัวของชาวบ้านปกติ เราจะเห็นร่องรอย เศษอิฐนะเศษกระเบื้องต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่วัดเดิมครับ น่าจะเป็นโคกโบสถ์นะชาวบ้านบอกอย่างนั้น คือมาทำคลิปซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ทำไว้จุดหนึ่งฮะก็คือว่าพลาดไป นะเป็นจุดที่ผิดไปนะครับเดี๋ยวจะไปแก้ข้อมูล ในบทความด้วยนะครับตรงนี้มาถ่ายใหม่นะเป็นวัดสีฟันซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับวัดชุมพล ที่ผมเข้าใจผิดว่าเป็นวัดสีฟันนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาด้านบนนะครับ
คนรุ่นใหม่สมัยใหม่ก็ไม่ทัน
ก็มี ปลูกพืชผักสวนครัวครับของชาวบ้านนะเพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งๆที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าไม่ปลูกอะไรเนี่ยมันก็จะแบบเป็นป่ารกไปเลยนะครับตอนนี้คือ มีแค่โล่งบริเวณตรงนี้ ตอนด้านหน้าตอนนั้นก็เป็นถนนครับ ถ้าเกิดว่าตรงไปด้านนี้นะครับจะไปพะเนียดนะพะเนียดคลองช้างอยุธยา ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าตรงนี้ก็คือ เป็นวัดสีฟัน คือก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่มีการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ ชาวบ้านก็เลยบอกว่ากรมศิลปากรเนี่ยไม่ให้ทำอะไรบนพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็คงจะทราบนะครับว่าเป็นพื้นที่วัดร้างแน่นอนครับ
เห็นว่าต่ำกว่าที่เห็นนะครับเป็นเมตรเลย
อืมอืม
อันนี้คือเป็นดินถมทั้งนั้นเลย อาจจะเอาไปโปะอะดินเก่านั่นแหละแล้วก็ไปโปะด้วยอะไรด้วยเพราะว่ามันยังมีอิฐให้เห็นเยอะเลย
อืม อืม ยังก็จะมีซากอิฐอยู่เล็กน้อยครับแต่คือที่จริงแล้วคืออยู่ด้านล่างนะ เขาถมดินขึ้นมาเยอะเลย ตอนสมัยน้ำท่วมเนี่ยคือเอาของมากองไว้บนนี้เลยนะ <laughs> อ่านี่คือนะ น้ำท่วมก็คือถึงชั้นสองเลยอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย แล้วไปอยู่ไหนกันครับทีนี้
ทำแบบเตียงขึ้นมา
อ๋ออ๋อเตียงขึ้นมาก็อยู่บนนี้แล้วก็พายเรือมาทางหน้าต่างอ๋อครับ
รื้อพื้นนี่แหละเวลา
ครับ
รื้อพื้นลงมานู่นเลย หน้าต่าง
ตั้งแต่เกิดมาคือครั้งนั้นใหญ่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ธรรมดาก็ไม่มากแค่นี้
อ๋อ
เต็มที่ก็แค่นี้
อ๋อ
มีปีนปีเดียวแหละ
ปีห้าสี่ถึงนู่นเลยนะ คือสุดแล้วคือว่าทางกรมศิลป์เขาก็รู้ว่าเป็นพื้นที่วัดใช่ไหมครับเขาก็เลยไม่ให้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ อืม
เป็นที่เกี่ยวอะ
ผมเคยขับไปขับมาผมก็เอ๊ะทำไมเป็นป่ารกๆไม่มีไม่มีทำประโยชน์อะไรเลย
เขาไม่ให้ทำเลย
อ๋อ
กรมศิลป์ไม่ยอม
ครับ กรมศิลป์เคยมาที่นี่ใช่ไหมครับ
เคยมาเคยมาตรวจ มาถ่ายลงถ่ายรูป
อืม อืมครับ นี่อะไร
กระเบื้องหลังคา
เออใช่ใช่เออ ก็เห็นซากพวกนี้อยู่นะครับ